เรื่องราวชาวใต้
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมจักสานกระจูดบ้านห้วยลึกตำบลท่าสะท้อนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกิดจากการรวมกลุ่มของคนในชุมชนที่ต้องการสืบทอดภูมิปัญญาการจักสานกระจูดซึ่งเป็นพืชท้องถิ่นของภาคใต้ นอกจากการสานแบบดั้งเดิมแล้วที่ชุมชนนี้ยังมีความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาแบบผลิตภัณฑ์ให้ร่วมสมัยเช่นกระเป๋าของใช้ของแต่งบ้านที่มีดีไซน์โดนใจเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ทั้งยังสร้างรายได้ที่มั่นคงให้แก่ชาวบ้านโดยไม่ต้องย้ายถิ่นฐานไปทำงานต่างถิ่น
เมื่อก่อนจะมาทำงานที่เนี่ยนะคะ ก็ได้ทำอาชีพตัดยางคือทำสวนนะคะ แต่ว่ายางมันก็ราคาตกแล้วก็เออลูกเรียนจบอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาทำงานนี้เป็นหลัก เพราะว่า มัน มันไม่ต้องไป รบอยู่กับฝนน่ะ ตัดยางมันจะได้ไม่ไม่ไม่ดี เหมือนทำงานนี้พอจะได้ทุกวันฝนมันฝนมันจะตกมันจะแย่งอะไรเงี้ยก็ขาดรายได้ในช่วงตอนตัดยาง ก็เลยหันมาทำงานที่นี่มาสมัครงานที่นี่ มันก็จะดีกว่าไปตัดยางเยอะ เพราะว่ามันจะได้ทุกวันเป็นรายได้หลักของเราอะ แต่แล้วก็ชอบด้วยชอบมาทำงานที่นี่ด้วยเออมันเป็นงานที่เราชอบด้วยเพราะว่ามาทำมาทำแล้วมันผูกพันอะ อ่าใช่มันมันกลายเป็นความชอบของเราอะแล้วก็เป็นรายได้หลักไปด้วย เพราะว่าคนในหมู่บ้านคนในชุมชนก็จะได้มีงานทำด้วย มันไม่ตกงานกันอะมาสมัครทำก็ใกล้บ้านไม่ต้องออกไปทำงานที่ไกลๆอะ มันมันประหยัดประหยัดรายจ่ายที่เราจะต้องออกไปอะมันเป็นงานที่ใกล้บ้านนะคะ รายได้ก็สม่ำเสมอไม่กว่าทำสวนตอนนี้ตอนนี้นะ รายได้ดีกว่าทำสวนเยอะ
ความสำเร็จของชุมชนบ้านห้วยลึกเกิดจากการต่อยอดทุนวัฒนธรรมที่มีอยู่เดิมด้วยความคิดสร้างสรรค์ของคนในพื้นที่และการพัฒนาองค์ความรู้จากภาคีเครือข่ายสร้างรายได้และชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ
การสร้างมูลค่า มูลค่าทั้งเรื่องของการที่คืนกำไรให้ชุมชน ทั้งเรื่องของอะไรไม่อยากให้มี เขาเรียกว่าอะไรนะคะ การต่อราคาภาพลักษณ์ของตลาดควรจะควรจะดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สร้างสร้างคุณค่าโดยตลาดของตรงนั้นก่อน ให้ผู้บริโภครับรู้ว่าการที่ ผลิตภัณฑ์ โอท็อป อะค่ะ การที่ได้รับการคัดสรรก่อนที่จะไปออกบูธสามดาว สี่ดาว ห้าดาว นั่นหมายความว่าสินค้าต้องมีคุณภาพ มีขั้นตอนการผลิตที่ที่หลากหลายขั้นตอนนะคะ แล้วก็มีการใส่ใจ มีการรักษาภูมิปัญญา มีการสร้างอัตลักษณ์ มันถึงได้เป็นสินค้าพวกนี้ออกมานะ
นี่คือตัวอย่างของการพัฒนาพลังสร้างสรรค์จากรากเหง้าสู่ผลิตภัณฑ์ที่สะท้อนอัตลักษณ์ไทยร่วมสมัยที่สืบทอดภูมิปัญญาจากการสานกระจูดจากรุ่นสู่รุ่นสร้างงานศิลป์จากเส้นกระจูดธรรมดาให้กลายเป็นผลงานที่มีคุณค่า ในตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งเป็นแนวคิดเดียวกันในการจัดงาน Splash Soft Power Forum สองพันยี่สิบห้า มหกรรมซอฟต์พาวเวอร์เพื่อคนไทย เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจใหม่สู่เวทีโลก จัดโดยคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ เป็นมหกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน มุ่งผลักดันประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลก โดยเน้นการบูรณาการวัฒนธรรม เศรษฐกิจสร้างสรรค์ และอุตสาหกรรมเป้าหมาย สิบสี่ ด้าน พร้อมเปิดพื้นที่เวิร์กช็อปและจับคู่ธุรกิจสำหรับชุมชนและผู้ประกอบการทั่วประเทศ เพื่อเปิดมุมมองใหม่ๆจากภูมิปัญญาไทยสู่ตลาดโลก หากคุณคือคนหนึ่งที่มองหาแรงบันดาลใจจากตัวท็อประดับแนวหน้าของวงการเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ร่วมกิจกรรมเสวนา นิทรรศการ เวิร์กช็อป และพื้นที่เชื่อมโยงเครือข่ายผู้ประกอบการทั่วประเทศ สามารถร่วมกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นในระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นให้สังคมไทยก้าวสู่วัฒนธรรมสร้างสรรค์ และโอกาสในการเปล่งประกายอย่างแท้จริง ปราโมทวีรสมถ่ายภาพ อภิชัยไทเกื้อ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เรื่องราวชาวใต้